เดี๋ยวคลิปนี้นะก็จะมารีวิวสรุป ยางไม้ปิงปอง ดี เอช เอส Hurricane Neo นี่เป็นตัวรองท็อปนะ นี่ครับ Hurricane Hurricane สาม Neo ตัวรองท็อป เหตุผลที่เปลี่ยน จะย้ายค่ายก็เพราะว่า เวลาเรายิ่งใช้ใช้ไปอะ ตอนแรกอะมันก็ตีแรงตีหนักแน่นอยู่นะ มันก็หนึบพอสมควร แต่พอใช้ใช้ไปเนี่ย มันแบบ มันหนึบขึ้น พอมันเหนียวขึ้นอะ การอมลูกของเขาอะ เวลาลูกไปกระทบอะ อย่างเงี้ย อย่างกรณี ลูกที่มันมากระทบปุ๊บ แล้วมันดูด มันดูดเพราะว่ามันเหนียวมาก ปุ๊บ แล้วลูกที่ออกอะ มันไม่แรง แต่ความหมุนอะโอเค หมุน หมุนมาก แต่มัน ลูกมันไม่แรง นะครับ แล้วข้อเสียข้อหนึ่งคือ มันค่อนข้างที่จะ กินกำลัง คนตีมาก กินมากเลยอ่ะ เอาไว้แบบสปินหนักๆ คนที่เข้าลูกเก่งๆ เข้าลูกแม่นๆ ตีถูกจุดของลูกอะครับ อย่างเงี้ย เออ ตีถูกจุดของลูกอะ ก็จะได้ความหมุนของลูกที่รุนแรงมากๆ แต่ข้อเสียหลักๆเลยคือ โคตรกินแรง กินพลังงานมาก นะครับสำหรับเจ้าตัว ดี เอช เอส Hurricane สาม Neo ตัวรองท็อปนะครับอันนี้ ถ้าถ้าเกิดใช้ไปนานๆอ่ะ พอมันเงา อันนี้อันนี้คือมือสัมผัสเยอะ พอมันเงาเนี่ย ความหนึบมันอ่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะเหนียวมากขึ้น แต่อย่างเงี้ยมันยังมีขุ่นๆอยู่เพราะว่าสารเคลือบจากโรงงานของเขาอ่ะ มันออกไม่หมด มีพี่บางท่านหลายคน ที่เขาใช้จนแบบมันเงาเว็บเลยอ่ะ เนี่ยมันก็เนี่ยมันก็จะเงาแบบเนี้ยเห็นปะ มันจะเงาเงาอย่างเงี้ย อันเนี้ยฝั่งเนี้ยคือรอยที่สารเคลือบมันยังออกไม่หมด อย่างเงี้ยคือมันจะเหนียวมากกว่าตรงนี้ อันนี้อันนี้จะเหนียวกว่า เอออันนี้ผมจะเปลี่ยนแล้วผมจะย้ายค่าย จะย้ายจากจีนไปยุโรปกับญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้สั่งยางมาแล้ว เดี๋ยว ประมาณนี้ก่อนเรามาสรุปวันนี้ให้ฟัง ว่าเจ้าตัวยางเฮอริเคนโคตรกินกำลังเลย กินพลังงานกินแรงมาก ก็ขอย้ายหนีแล้วกันนะครับ ก็ โอเคประมาณนี้แหละ ก็จะส่งต่อนะครับ นี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เออใหม่ๆอยู่เลย ที่ชอบเพราะว่าฟองน้ำมันสวย สีน้ำเงินกับสีส้ม เออแค่นั้นแหละ ก็โอเค นี่แหละ ประมาณนี้ครับ